ก็เอาของมาโหลดให้
สวัสดีค่ะ เร็วไหม
ไลฟ์แล้วเหรอ
ไลฟ์แล้ว
เสร็จงานแล้ว
เสร็จงานแล้วค่ะ คือท่านี้เอาจริงๆเลย ติดพี่หลิงมา แล้วคือมันมีท่าไหนอีกท่านี้ท่านี้เราทำเอง แล้วท่านี้ติดพี่หลิง เธอทุกคนออมหายหวัดแล้วนะ10,000 คน คุณพี่มาดูอะไร <coughs> หายหวัดแล้วนะ แต่เวลาแอร์เย็นขนาดนี้ก็มีไอบ้าง หากเท่าไร หากเท่าไร สวัสดีค่ะ OrmKornnaphat Official สวัสดีค่ะนาโอ๊ต วันนี้เป็นวันแรกที่ออมคิดว่าเสียงออมอะ หาย จากใจ นั้นเธอนั้นบอกฉันหากเท่าไร หากเท่าไร วันนี้ไปทำงานมาค่ะ คิดถึงมากเหมือนกัน
อย่าอ่อม
ไม่อ่อม เดี๋ยวเราต้องไปทำธุระต่อด้วย พี่ต้นข้าวบอกเหงา You me you me together go out together ไหม พี่ต้นข้าว โทรศัพท์แม่อยู่ข้างหลังเหรอ นี่อยู่นี่ อ๋อหนังสือ ใส่ฟิลเตอร์ดีกว่า เฮ้ย ฟิลเตอร์หลิงหลิงควง